อันยองสวัสดีจ้าในที่สุดคลิปนี้ก็เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มถึงประมาณสามทุ่มนะคะ เรากำลังจะไปรับแอนกันจ้า แอนกำลังจะมาจากเกาหลีนะคะ และหลานเราก็จะมานะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วเราก็มารอแอนนะคะ แล้วเราก็เจอสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เราก็แบบแวบขอแวบดูนิดนึงอ่าแล้วในสุดแอนก็มานะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวเล็กของเราน้องโซโฮนะคะ แล้วคุณแม่ก็แบบดีใจได้อุ้มหลานนะคะ แต่ว่าหลานหนักนะคะ <laughs> หลานหนักมากนะคะ แล้วก็นี่ดูแก้มมันสิเธอ ใครจะไม่รักกันเนาะ เออมันดีใจใหญ่ยิ้มเก่งมาก พอรับแอนเสร็จนะคะ แล้วก็จะตรงไปที่พัทยากันเลยจ้า แล้วพ่อแม่ก็แบบเออคุยกันนะคะ เพราะว่า ว่าทำไมแบบคนมาเที่ยวแล้วทำไมทิ้งขยะเยอะจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบโอ้เราเล่นน้ำทะเลค่ะ เสร็จแล้วก็มาเข้าบ้านครับ เล่นสระน้ำที่บ้านนะคะ โอ้โห เล่นกันอยู่สี่สาวนะคะ แล้วก็แบบผัดกันนะคะ ว่าใครจะขึ้นไปสไลด์สไลเดอร์ลงมานะคะ แล้วก็ผัดกันว่า เอ้ยถึงตาใครแล้วนะ ถึงตาใครแล้วนะ อะไรอย่างนี้ แล้วแบบโอเค พอดูกอคลิปเร็วๆมัน มันน่ารักมากเลยนะคะทุกคนมันจะแบบดุกดิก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 มันเร็วมาก <laughs> ไอ้เข็มนะคะ อันนี้คือไอ้เข็มนะคะ ตัดมาแกล้งมันโดยเฉพาะเลยนะคะ ส่วนเรานะคะ เราก็อยู่บนน้องโพนี่ครับ แล้วเราพ่อเราก็เดินมานะคะ เราก็บอกพ่อมายืนบังกล้องทำไมอัดคลิปอยู่อะไรอย่างเงี้ยแกก็เดินไปนะคะ เดินเข้าบ้าน เราก็เล่นน้ำเล่นกันนานมาก แล้วก็ถึงตาเรานะคะ โอ้โห ถ้ายังไม่ชัดนะคะ <laughs> ดูใหม่อีกครั้งนะคะ โอ้ป้าบเข้าให้ ถามว่าเป็นยังไงคะ เสบจมูกสิคะ พอตอนค่ำนะคะ เราก็ไปซื้ออาหารทะเลแล้วก็มาย่างกินกันค่ะ แล้วก็คุยกันนะคะ ภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยภาษาเกาหลีด้วยปนกันไปหมดเลยค่ะ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะ แล้วก็ช่วยกันเก็บของค่ะ กินเสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บของ แล้วเราก็คุยกันนะคะ ว่าตอนเช้าเราจะไปเที่ยวไหนกันดี สุดท้ายไปจบที่หาดลับจ้า อ่ะ ถ่ายแบบไปหนึ่ง เดินไปสอง สะดุดไปสาม แดดร้อนมาก แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้จ้า ตัดภาพไปที่ตัวเล็กนะคะ หลับค่ะมันมาแบบมางุยมางุยมากเลยอะแก แล้วแล้วก็หมดเวลาสนุกนะคะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วจ้า พอตกเย็นของอีกวันหนึ่งนะคะ น้องนับตังนะคะ หลานข้างบ้านก็มาเล่นกับน้องซูโฮนะคะ พากันเดินเล่นหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ได้เวลาล่ำลากันนะคะ แอนก็พาซูโฮนะคะ มาลาปู่ทวดค่ะ แล้วก็ปู่ทวดซูโฮจะกลับแล้วนะ เดี๋ยวปีหน้าซูโฮมาเที่ยวหาใหม่นะ แล้วก็ถึงเวลาไปส่งเจ้าตัวเล็กแล้วจ้า อืม คิดถึงอีกแล้ว